มากระทำพิธีเปิดนะครับ ธนาคารขยะ Recycle Waste Bank นะครับ โดยเป็นการกำจัดขยะในต้นทางนะครับ คัดแยกขยะนะครับ นอกจากจะกำจัดขยะแล้วนะครับ ยังเป็นการ เพิ่มรายได้ให้แก่ครัวเรือนชุมชนนะครับ อีกทั้ง ยังเป็นการสร้างสวัสดิการนะครับ ให้หมู่บ้านของเรานะครับดังคำกล่าวที่ว่าขยะไม่มีในโลกนะครับ มีแต่สิ่งที่วางไว้ผิดที่ครับ
สำหรับในวันนี้นะครับทางเทศบาลหว้านใหญ่ โดยการนำของร้อยตำรวจตรีทรงพลบ่อบาง นายกเทศมนตรีหว้านใหญ่ ได้มีในแนวทางเพื่อสนับสนองความต้องการของทางรัฐบาล อยากจะให้มีธนาคารขยะในการบริหารจัดการตั้งแต่ต้นน้ำถึงปลายน้ำนะครับบริหารจัดการขยะรีไซเคิลนี่ก็พวกขวดแก้วหรือว่าพลาสติกหรืออะไรก็แล้วแต่ในการ ใช้ถุงพลาสติกอย่างนี้ก็จะจะให้แนะนำชาวบ้านเนี่ยได้ใช้ ประเภทใบตองมั่ง แล้วก็มีกระเป๋าไปตลาดอะไรยังไงนี่ไม่ต้องใช้ถุงพลาสติกถ้าใช้ถุงพลาสติกแล้วนี่บริหารจะจัดการไม่ถูกทางนี่ก็เป็นมลพิษนะครับ เป็นมลพิษและก็ภาวะโลกร้อนด้วยนะครับ
ในส่วนของขยะเองก็ส่งผลกระทบต่อสุขภาพในหลาย ๆ ด้านนะคะ ไม่ว่าโรคทางเดินอาหารนะคะ โรคทางเดินหายใจ หรือว่าการสร้างมลพิษ หรือว่ามลมลภาวะในสิ่งแวดล้อมนะคะ ถ้าเราสามารถที่จะจัดการขยะได้อย่างดีปริมาณขยะลดลงนะคะ นอกจากสุขภาพจะดีขึ้นแล้วนะคะ ยังทำให้ มีรายได้นะคะ มีสวัสดิการมาช่วยเหลือกันในชุมชนด้วยค่ะ
ครับผมกำนันพุทธวัฒน์เมืองโคตรนะครับกำนันตำบลหว้านใหญ่ ประธานกองทุนธนาคารขยะบ้านหนองผือตำบลหว้านใหญ่ของเรานะครับ ในนามของคณะกรรมการและพี่น้องชาวบ้านหนองผือนะครับ เราก็ มีความยินดีนะครับที่ ได้รับโอกาสที่จะเป็นตัวแทนของ หมู่บ้านในตำบลหว้านใหญ่ของเรานะครับ ที่จะ เป็นต้นแบบในเรื่องของการกำจัดขยะต้นทางด้วยการบริหารจัดการขยะเข้าสู่ระบบของธนาคารขยะชุมชนนะครับ ต่อไปเราก็จะพาพี่น้องเข้าสู่การสร้างนวัตกรรม สร้างมูลค่าให้เกิดขึ้นในชุมชนของเรานะครับ ผมมีความมั่นใจว่าชุมชนของเราจะเป็นชุมชนตัวอย่างเป็นต้นแบบที่เข้มแข็งสร้างประโยชน์จากการบริหารจัดการขยะชุมชน ให้มูลให้เพิ่มมูลค่าในชุมชนและสร้างความเป็นอยู่พี่น้องประชาชนในเรื่องของการบริหารจัดการขยะ และ สร้างชื่อเสียงให้กับหมู่บ้านและตำบลอำเภอของเราต่อไปครับ
สวัสดีครับ ผมสมจิตพิรรัตน์ประธานอสมหมู่หกบ้านหนองผือนะครับ บ้านหนองผือของเรานะครับ จะทำการ จัดตั้ง ธนาคารขยะนะครับ ซึ่งพี่น้องสามารถที่จะ มาขายได้นะครับ แล้วก็โครงการธนาคารขยะนี้คือสร้างรายได้ให้กับครอบครัว แต่ละท่านในหมู่บ้านของเรานะครับ หรือว่าบ้านใกล้เคียงที่จะมาขายก็ยินดีนะครับ ซึ่งเรา จะเป็นที่แห่งแรกของตำบลหว้านใหญ่นะครับ เป็นต้นแบบ ดังนั้นทุกคนช่วยกันรับรองครับ ขยะเราไม่มีเกลื่อนในหมู่บ้านของเราแน่นอนครับ ยินดีครับ พี่น้องจะมาขายเชิญนะครับ ที่บ้านหนองผือครับผม